มากทมหน่อยนะนี่ผู้ว่ากทมทำงานแล้วนะคะผู้ว่ากทมของพี่ก้องอะค่ะ
ครับ ผู้ว่ากทมเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะ
ชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ
ชัชชาติเหรอเออๆไม่ได้เห็นข่าวนานแล้วไม่ได้เห็นข่าวอาจจะทำเงียบๆอยู่นะ
ชัชชาติ
เออ
อืม อ่ะแต่อันนี้เนี่ย
อา
อันนี้ก็เป็นนโยบายที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเราก็มีบ่นๆอยู่เห็นอยู่ว่าเนี่ยอาชีพขายของหาบเร่แผงลอยอ่ะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่าคนต่างด้าวอ่ะ
ครับ
มาขายของกันเยอะมาก แล้วก็แบบ
อืม
มั่วไปหมดอ่ะนะคะ
อา
ทีนี้แต่ว่าก็ต้องดูว่าเมื่อนโยบายนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยจะเกิดกระแสตีกลับไปยังกทมหรือเปล่า กับเรื่องของการจัดการเปิดกฎเกณฑ์ใหม่คนที่จะมาขายหาบเร่แผงลอยในกทมได้ คุณต้องมีคุณสมบัติตามที่กทมกำหนดนะคะ มีการลงนามในประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไขทั้งพื้นที่การขายของแล้วก็คุณสมบัติของคนที่จะมาขายของได้นะ
อืม
เขาบอกว่าคนที่จะมาขายเอาคุณสมบัติของคนก่อนเนาะ คนที่จะมาขายของได้เนี่ยที่เป็นหาบเร่แผงลอยในพื้นที่ที่เขาอนุญาตนะคะ จะต้องเป็นคนสัญชาติไทย เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นคู่สัญญาในการซื้อบ้านกับการเคหะแห่งชาติในโครงการบ้านมั่นคงและก็ยังมีภาระผูกพันในการชำระหนี้ แล้วก็เป็นบุคคลที่ได้รับเงินสวัสดิการจากกระทรวงพม.เป็นผู้มีรายได้ไม่เกิน 300,000 บาทต่อปี โดยอ้างอิงจากเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายประกอบธุรกิจตามหลักฐานการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อันนี้เป็นคุณสมบัติแล้วก็นอกจากนั้นผู้ทำการค้าต้องไปลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ที่สำนักงานเขตที่กำหนดให้พื้นที่การค้า
อืม
นะคะแล้วก็ต้องไม่มีแผงค้าอื่นหรือผู้ช่วยจำหน่ายสินค้าในแผงค้าในพื้นที่กทมกำหนดให้เป็นพื้นที่ทำการค้า อันเนี้ยแล้วก็รวมถึงเรื่องของ สภาพของพื้นที่ที่จะอนุญาตให้มีการขายได้นะคะถนนจะต้องเป็นมี3เลนขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นเดินรถทางเดียวหรือสวนทางเมื่อจัดวางแผงค้าแล้วต้องมีที่ว่างให้ประชาชนสัญจรได้ไม่น้อยกว่า2เมตรนะคะ ส่วนถนนที่น้อยกว่า3ช่อง3เลนนะคะก็จะต้องมีที่ว่างให้คนเดินถนนได้ไม่น้อยกว่า 1.5 เมตรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะแล้วก็มีการกำหนดว่าจัดแผงค้าได้
ครับ
ตรงจุดไหนอะไรยังไงซึ่งแต่ละเขตก็จะมีการกำหนด อนุญาตกันไปแล้วก็เนี่ยแหละเรื่องคุณสมบัติของคนที่จะมาขายต้องมีคุณสมบัติตามนี้ค่ะ
อืม คือดูรวมๆเนี่ยกทมจะยึดเกณฑ์เรื่องของโอเคคุณมาขายบน ทางเท้าได้เนี่ยแต่คุณต้องเป็นคนพูดภาษาชาวบ้านคือ ต้องเป็นคนจนนะต้องเป็นกลุ่มเปราะบางนะเพราะยึดเอาเกณฑ์ของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นหลักรวมถึงอาจจะไม่มีบัตรแต่ว่า ผ่อน ผ่อนบ้านกับการเคหะอะไรแบบนี้นะโครงการที่เป็นของผู้มีรายได้น้อยคือเอารายได้เป็นหลักซึ่ง ก็จะอธิบายได้ว่าเนี่ยโอเคเป็นการผ่อนปรนเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยได้มีอาชีพได้ทำมาหากินกันอะไรก็ว่ากันไปส่วนไอ้เรื่องต่างชาติเนี่ยมันเป็นกฎหมายใหญ่อยู่แล้วนะห้ามมาค้าขายนะเพียงแต่ว่าก็ต้องเข้มงวดกันไปนะอันนี้ก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรหรอกก็โอเคนะ ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่า ให้มันจริงให้มันทำได้จริงๆนะ เพราะว่า บางที่เนี่ย เอาง่ายๆนะผมยกตัวอย่างนะ เมื่อก่อนผมอยู่แถวนั้นเนี่ย แยกราชเทวีอะนะอยู่ในเขตราชเทวีผู้ว่าส่งคนไปดูหน่อยนะ ร้านเนี่ยอยู่ตึกแถวครับคุณนันทิยาร้านในตึกแถวแต่ว่า โต๊ะ นั่งกินเนี่ยกินกันเต็ม สองข้างทางเลยนะฟุตบาทอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถามว่าอันนี้นับเป็นแผงลอยไหม ไม่ได้แผงลอยเพราะเป็นตึกการค้า หรือ บางทีไม่ได้อยู่ตึกแถวก็เป็นรถเข็นน่ะ นะ แต่ โต๊ะเก้าอี้เต็มไปหมดเลยอะร้านลาบส้มตำอะไรเงี้ยนะขายเหล้าขายอะไรด้วยเต็มถนนหมดเลยกลางคืนก็เทน้ำทิ้งทางอย่างเงี้ยก็ต้องดูในรายละเอียดนะโอเคหลักเกณฑ์แบบนี้โอเคแต่ว่าต้องไปดูว่าที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์คุณจะทำยังไง นะ
อืม
ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์น่ะมีเยอะไม่เข้าหลักเกณฑ์น่ะมีเยอะนะครับ
ค่ะ ไม่รู้จะมีกลุ่มผู้ค้าที่ไม่เข้าเกณฑ์มาร้องเรียนหรือเปล่าเนาะ
อะมาดูเรื่องเศรษฐกิจ เออ
รังแกคนจน
เออ เออ
<laughs>
นะ หรืออะยกตัวอย่างนะถนนที่กำลังดังนะเรื่องอาหารเรื่องสตรีตฟูดอะนะอันนี้ก็ไม่ได้ไปอะไรเขานะก็ดีดีใจด้วยนะถนนบรรทัดทองเงี้ย นะ จะจัดระเบียบยังไงอะ คือบางทีบางร้านร้านดังๆเนี่ยโอ้โฮ นะคือ ร้านเนี่ยเขาอยู่ในตึกนั่นแหละอย่างที่ผมบอกอะ แต่ว่าโต๊ะเก้าอี้อะนั่งเต็มฟุตบาทอย่างเงี้ย แปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติเขามีโต๊ะ8 8ตัว แปลว่า1คนเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์บนฟุตบาท โต๊ะ8ตัวมากกว่า อะไรอะ2คูณ3เมตรอีกอะถ้าก็มีสิทธิ์เยอะกว่าคนอื่น เสียภาษีไหม จ่ายค่าบำรุงให้กทมไหม แบบเนี้ยแบบนี้คุณก็ต้องไปดูเขตปทุมวันอย่างเงี้ยถนนบรรทัดทองอะแถวบ้านผมเนี่ย นะคือไม่ได้ไปอิจฉาว่าเขาขายดีนะแต่ว่า มันเป็นทรัพยากรส่วนรวมต้องบริหารจัดการยังไงอะนะ
แต่ก็ต้องไปว่ากันว่า
ไอ้ร้านดัง
อย่างบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ผ่อนผันไงคะ ถ้ามันเป็นพื้นที่ผ่อนผันว่า
ๆเออ
อย่างเช่น แบบ ตอนกลางคืนสามารถที่จะทำได้
อืม
ยกแบบ เช่น แบบเยาวราช อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ต้องว่ากันไปตามกฎเกณฑ์นะ
อือๆ อา
ว่า เออ ถ้าเขาผ่อนผันให้ได้ก็ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่แต่ละสำนักงานเขต แต่ละเขตเขาก็ว่ากันไป
อืม
แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ผ่อนผัน แล้วยังทำแบบนั้น แล้วไม่มีใครเข้าไปจัดการเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องตำหนิกันแหละ
แล้วมีการเก็บสตุ้งสตางค์ไหมเก็บเข้าใคร เอาเคยผ่อนผัน
อืม
ใช้พื้นที่เยอะ
ค่ะ
เยอะได้แค่ไหนยังไงเยอะกว่าคนอื่นเก็บค่าธรรมเนียมเข้าหลวงหรือเข้ากระเป๋า
ค่ะ
หัวหน้าฝ่ายไหนยังไงเนี่ยนะ ชาวบ้านโอ๊ยผมคุณไม่ต้องห่วงนั่งตามสบายเลยผมจ่ายรายเดือนเนี่ยผมเคยไปนั่งกินขนมอยู่นะน้องนั่งๆเราบอกพี่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงจ่ายทุกเดือน อ้าวเหรออ๋อโอเคๆจะได้กินแบบสบายใจ <laughs> อย่างเงี้ยคุณชัชชาติต้องไปดูหน่อยคือเห็นด้วยนะในการออกระเบียบอะไรต่างๆออกมานะแล้วก็มันอยู่ด้วยกันได้แหละการทำมาหากินแต่ว่ามันต้อง มีระเบียบแบบแผนกันหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็เสียเงินทำไอ้อิฐตัวหนอนเหมือนกันนะ พอผมเสียภาษีทำให้กทมเอาไปปูอิฐตัวหนอน เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะทุกคนก็เสียภาษีเหมือนกันแต่ผมก็ใช้ประโยชน์บ้างไม่ได้ใช้ประโยชน์บ้างก็ไม่ว่ากัน